สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับลุงบุญกันอีกครับ คลิปนี้ลุงบุญจะพามาดูมะละกอพันธุ์พื้นบ้านนะครับ ซึ่งสุกแล้วเดี๋ยวลุงบุญจะพาให้ดูนะครับ ครับ มาชมกันเลยครับ ครับเอามาชมกันเลยครับเนี่ยครับ เป็นมะละกอพันธุ์พื้นบ้านนะครับ ซึ่งก็มาดูครับนี่ครับ แต่มะละกอลูกนี้นะครับ เขาก็กลายพันธุ์มาจากมะละกอฮอลแลนด์นี่แหละครับ ลูกเขาจะยาวนิดนึงแต่ดูดิครับ เนื้อมะละกอซึ่งลุงบุญก็ได้ ใช้น้ำหมักชีวภาพ ลด ให้เขาที่โคนด้วยครับนี่ครับ เนื้อก็หนา สีก็ สวยสดใสนะครับนี่ครับมาดูครับ นี่ครับก็เนื้อก็ สวยงามมากนะครับ นี่ครับก็ตอนเก็บมาก็ดังเช่นที่ลุงบุญได้เคยทำคลิปไว้ครับเขาแต้มนิดเดียว เก็บมาก็ มาปล่อยทิ้งไว้หนึ่งคืน ก็มาผ่าให้เพื่อนๆได้ดูครับวันนี้ ก็ เขาก็ เนื้อสีสด สวยนะครับนี่ครับ โอเคครับ ก็ ลองมาชิมดูครับลองมาชิมดูเดี๋ยว ให้แม่บ้าน ได้ชิมกันครับ นี่ครับหลังบ้านลุงบุญได้ทำการผ่าครับ เรามาดูครับ ก็ สวยสดใสมากครับสีสันสวยสดใสมากๆเลยครับ นี่ครับเนื้อก็หนามาก เมล็ดก็ ดำ เพราะว่าเขาก็ แก่แล้วก็สุกสมบูรณ์แบบครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยว ชิมดูลุงบุญก็จะบอกนะครับว่ารสชาติ ซึ่งเมื่อเราได้พิสูจน์แล้วว่า ถึงเขาจะเป็นมะละกอที่กลายพันธุ์แบบ พื้นบ้านธรรมดาเนี่ยครับ ก็นี่ครับได้ทำการปอก ได้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวครับลองชิมดูครับ โอเคครับรสชาติก็ อร่อยมากครับหวานรสชาติก็ไม่ได้กลายพันธุ์เพี้ยนไปจากเดิมใดๆเลยนะครับ ยังคง รักษาเอกลักษณ์ของ ลูกมะละกอ พันธุ์ฮอลแลนด์อยู่นะครับ ก็ ทุกอย่างก็ยัง เป็นไปแบบ ดังเดิมนะครับไม่ได้เพี้ยนอาจจะเพี้ยนไปก็แค่ ลักษณะของลูกของเขานะครับลักษณะของลูกของเขานิดๆแต่ที่ลุงบุญได้ทำคลิปไป นั้น ในคลิปก่อนนี้นะครับลูกของเขาก็ไม่ได้เพี้ยนครับมีแค่ลักษณะสีนิดเดียวที่เพี้ยนไปก็เข้มไปแต่ลูกนี้ ก็มาจากต้นซึ่งกลายพันธุ์มาจากมะละกอฮอลแลนด์ด้วยครับแต่เป็นพันธุ์พื้นบ้านจะมากกว่าลูกเขาก็จะยาว แต่รสชาติสีสันเนื้อ ก็ยังคงเดิมเอาไว้ครับ ก็คิดว่า โอเคนะครับแบบนี้นะครับ ครับเพื่อนๆครับ ลุงบุญก็ได้พาเพื่อนๆดูมะละกอซึ่งก็เป็นพันธุ์พื้นบ้านซึ่งก็กลายพันธุ์มาจาก พันธุ์ฮอลแลนด์เนี่ยครับ ต้นนี้ที่ลุงบุญเอามาผ่าให้เพื่อนๆดูก็ ลูกของเขาก็ อาจจะกลายพันธุ์ไปแนวของมะละกอพื้นบ้านจะมากกว่า ไม่เหมือนกับคลิปที่ลุงบุญทำไปให้ดูนะครับ เขาไม่ได้กลายพันธุ์อะไรมากมายแต่ต้นนี้ เขา คงจะติด ไปทางของพันธุ์พื้นบ้านจะมากกว่านะครับครับ แต่เนื้ออะไรสีอะไรของเขาก็ยังคงเอกลักษณ์ของมะละกอฮอลแลนด์อยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงบุญไว้ครับลุงบุญจะได้มี กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเพื่อเสนอเพื่อนๆ FC กันครับ ก็คลิปนี้ก็ลุงบุญก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ช่วยกันเป็นกำลังใจครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงบุญครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ ต้องขอ กล่าวคำว่าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ